สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆและผู้ติดตาม ช่องเลียวนะครับ ใน Facebook มาเก็บค่ามัดไฟนะครับ คันนี้รถปกตินะครับ มาเก็บค่ามัดไฟให้เพื่อนๆดู เผื่อไว้ในการเปรียบเทียบค่าเวลารถมาซ่อมหรือรถตัวเองมีปัญหานะครับ เราวัดตรวจเช็คดูได้ว่ามัดไฟเราปกติไหม ตัวนี้เป็น MSXSF นะครับ สังเกตนะครับปลั๊กที่ขึ้นมาจาก ฝาจานไฟ เราปลด ปลั๊กออกนะครับ ให้สังเกตเขี้ยว ล็อก ให้อยู่ด้านบนนะ ซึ่งคู่ล่างเนี่ย จะเป็น pulser ตัวนี้จะส่งสัญญาณไปหากล่อง ว่าเครื่องยนต์หมุนแล้ว ทำให้ไฟออก ในกรณีบางรุ่นบางคันที่มันเสียนะครับมันจะไม่ส่งสัญญาณหรือ เวลาเครื่องร้อนนะครับ ไฟจะไม่ออก pulser ตัวนี้เสียคือไม่ส่งสัญญาณไป แต่เวลาเย็นกลับใช้ได้ปกติ ตัวนี้เราเช็คเทียบค่าได้นะครับ คือค่าจะต้องอยู่ใกล้เคียงค่าที่เขากำหนดมา คู่ล่างนะครับเป็น pulser coil นะครับ ตอนนี้เครื่องเย็น นะครับค่าที่วัดได้ 233 โอห์มนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้ามากจนเกินไปหรือน้อยจนเกินไปนี่ก็ใช้ไม่ได้นะครับ คร่าวๆอยู่ประมาณนี้ ต่อมานะครับ คู่บน จะวัดความ ต้านทานของขดลวดไฟชาร์จนะครับ ด้านบนนะครับขดลวดไฟชาร์จมันจะปรับ มิเตอร์ไม่เยอะนะครับมันจะอยู่แค่ เต็มที่ 0. กว่าๆถึง 1.1 1.2 นะครับเต็มที่นะครับปรับตัวนี้ใหม่ถ้าเรา ปรับ มิเตอร์มาเยอะเกินไปมันก็จะ แสดงผลไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับมาที่200นะครับ แล้วก็จิ้ม ขั้วบนนะ ขั้วบนจะเป็นขดลวดไฟชาร์จ นี่ครับ 0.7 ในค่ามันจะ เดี๋ยวผมจะหาค่ามาแปะที่วิดีโอให้ดูนะครับว่าค่ามาตรฐานเท่าไหร่ ถ้าจำไม่ผิดมันจะอยู่ประมาณ 0.5 ไม่เกิน 1.1 โอห์มประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คืออยู่ในค่าที่เขากำหนดมาก็ใช้ได้นะครับ ผ่านไป2ค่าแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะวัดกระแสที่ ออกมาจากขดลวดไฟชาร์จนะครับ ซึ่งจะเป็น ไฟ ACV นะครับ เป็นโวลต์นะครับ แต่เราต้องติดเครื่องนะครับ โอเค ปรับมิเตอร์ก่อนครับ ไฟกระแสสลับนะครับ AC โวลต์นะครับ 200 ผมปรับมาที่ 200 นี่นะครับ AC โวลต์ 200 แต่ต้องติดเครื่องนะครับ เดี๋ยวลองติดเครื่องให้ดู เสียบปลั๊กกลับคืนด้วยครับ ตอนนี้ติดเครื่องแล้วนะครับ อยู่ใน รอบเดินเบา เราวัดค่าได้ก่อนนะ ไม่ต้องไปรื้อออกมาแล้วมาวัดทีหลัง เราวัดที่ตัวรถได้ก่อนเลย นี่นะครับเดินเบาประมาณ 1,300 รอบนะครับ อยู่ 3.3 โวลต์ แต่ส่วนใหญ่ค่ามาตรฐานที่โรงงานเขาให้มาในการวัดอยู่ประมาณ 5,000 รอบ เสียบใหม่ก่อนนะฮะ ค่าเดินเบานะครับ 16 17 โวลต์นะครับ ไฟ AC เดี๋ยวผมจะลองเร่งเครื่อง นะครับประมาณ 1,300 รอบ จะมี 17 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งไปประมาณ 5,000 รอบนะ นี่นะครับ 5,000 รอบ เดินเบาจะอยู่ เดินเบา 1,300 รอบจะอยู่ประมาณ 16-17 โวลต์นะครับ 5,000 รอบมันอยู่ประมาณ 60 กว่าโวลต์นะครับ แล้วก็เร่งกับสุดคันเร่งเนี่ย มันจะอยู่ที่100นิดๆ100ไม่เกิน 110 ประมาณนี้ นี่คือค่าปกติของมันนะครับ คือถ้าได้ใกล้เคียงนี้ก็แสดงว่าเอามัดไฟเราไม่เสีย เราก็ไล่ไปดูตรงจุดอื่น ในกรณีไฟไม่ชาร์จชาร์จไม่พอนะครับ มันไม่ได้มีแค่มัดไฟอย่างเดียว มัดไฟสายไฟหลุดหลวมสกปรกเกิดความต้านทาน แผ่นชาร์จเสื่อม แบตเตอรี่ 3-4 อย่างนี้ครับ คือถือเป็นระบบ ชาร์จไฟ ที่เกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กัน แล้วก็จะมี อุปกรณ์ที่กินไฟติดค้างหรือว่า ไฟรั่ว ไฟเบรกติดค้าง อะไรพวกนี้ ก็มีส่วนทำให้ชาร์จไม่พอหรือชาร์จได้ไม่เต็มที่เหมือนกัน ทุกจุดสำคัญหมดนะครับ ไม่ต้องให้เช็ครอบด้านนะ แต่เบื้องต้นที่เรา จะต้องเช็คเลยคือจุดต้นกำเนิดมันคือออกมาจากมัดไฟนะครับ ถ้ามันได้ตามค่า ทั้ง ค่าโอห์ม ค่า ACV ทุกอย่างได้หมด เราก็ตัดปัญหาเรื่องมัดไฟออกไป แสดงว่ามันปกติแล้ว เราก็ไปเช็คตรงจุดอื่น ตอนนี้มัดไฟปกติ ค่าอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้ามันไหม้หรือมันขาด เลขมันจะคนละอย่าง ถ้ามันขาดมันก็จะไม่ขึ้นไง เลขมันจะเป็นศูนย์ ส่วนถ้าช็อต บาง มันแล้วแต่กรณีบางทีมันก็จะขึ้นค่าที่เยอะเกินไป เยอะเกินนี่คือความต้านทานเยอะกำหนดไว้0 0.5 ถึง 1 1.1 อะไรเงี้ย ถ้ามันขึ้นมา100กว่าเงี้ย ก็แสดงว่าไฟมันผ่านยากแล้ว หรือผลิตขึ้นมาได้น้อย เริ่มไหม้เริ่มช็อตนะ แต่ถ้ามันเป็น infinity วัดไม่ได้เลย มันก็เป็นไปได้ว่ามันขาด ขดลวดมันขาดด้านใน เราวัดก่อนนะ เราไม่จำเป็นต้องไปรื้อ วัดแล้วเทียบค่ามาตรฐานว่าอยู่ในค่าไหม ส่วนค่าอีกตัวหนึ่งนะครับ pulser coil เราก็วัดเป็น ACV เหมือนกันหรือวัดเป็น ไฟกระแสสลับนะครับ ค่ามาตรฐานต้อง 0.7 ขึ้นไปนะครับ ถือว่าปกติ แต่ถ้าต่ำกว่านั้นก็ผิดปกติก็คือผลิตกระแสไฟได้น้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดู ต้องติดเครื่องนะครับ เนี่ยครับ 3 โวลต์กว่าๆ 4 โวลต์ ค่ากำหนดมันคือมากกว่า 0.7 โวลต์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวแปะ ข้อมูลให้ดูอีกทีหนึ่ง มากกว่า 0.7 หรือมากกว่า 1.7 นี่แหละ แต่คันนี้ ปกตินะครับ มากกว่าถือว่าผ่าน